เขาโทรมาครับ โทรมาแล้วก็บอกว่าเรามีหมายจับคดี ฟอกเงินครับ โทรมาหลอกว่าเป็นโทรมาจากสภ.เพชรบูรณ์ครับ แล้วทีนี้เขาให้ add ไลน์ไป add ไลน์ไปแล้วเขาก็ทักมาแล้วก็ส่งข้อมูลของเรามาเป็นข้อมูลปลอมครับ
ข้อมูลอันนี้เป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรหมายจับ
เอกสารเกี่ยวกับการหมายจับครับมีรูปมีอะไรของเราหมด
ครับ
แล้วก็มีบัญชีปลอมส่งมาเป็นชื่อเราแล้วก็ยอดเงิน ที่เราฟอกยอดเงินที่เรายอดเงินปลอมอะครับที่เราฟอกเงิน แล้วก็โทรหาเราว่าเรามีหมายจับคดีฟอกเงิน แล้วแบบให้เราโอนเงินไป
ตรวจสอบ
ตรวจสอบใช่ครับ
แล้วเราโอนไปทั้งหมดกี่เที่ยว
สองเที่ยวครับ
เที่ยวแรกเท่าไหร่ครับ
เที่ยวเลข ประมาณ 28,000 กว่าบาทครับ
แล้วเที่ยวที่สอง
เที่ยวที่สองประมาณ 140,000 กว่าบาทครับ
แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าเราโดนหลอก
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับตอนแรกก็เชื่อเขาว่า เราแบบผิดจริงๆประมาณนี้ แล้วก็ ที่มาเอะใจก็คือ เขาขอเพิ่มอีก50,000แต่เราหมดตัวแล้วแล้วเขาบอกว่าให้เราไป หาของไปจำนำอะไรประมาณนี้ เพราะผมก็บอกว่า น่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพ ผมก็ รู้แล้วก็
รีบมาแจ้งความเลย
รีบมาแจ้งความครับ